สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันวันนี้คมพันยิบมาเก็บบักอึกค่ะพี่น้องเก็บบักอึกไปใช้ตำส้มนะคะเด้อนี่ค่ะ นี่ค่ะหน่วยบักอึกอันนี้นี่นี่ มันจะมีขนเด้อค่ะพี่น้องเนี่ย มันจะมีขน คมพันเก็บไปบ้างแล้วนี่ค่ะ ขนขนรอบๆอันนี้อันนี้หน่วยหน่วยหน่วยแก่แล้ว นี่ค่ะ เก็บแล้วแล้วเขาก็ไปเอา ล้างน้ำเอาขนออกไปโพลิสนะ มาทางนี้ มันก็จะสุกไปเรื่อยๆแหละ กุมพันก็จะเก็บไปใส่ตู้เย็น ไว้นี่ค่ะ ก็จะมีรสเปรี้ยวเปรี้ยวหวานด้วยค่ะพี่น้อง เปรี้ยวหวาน นี่ค่ะ ก็จะเกิดคู่กับไอ้ไอ้นี่ มะเขือเทศเออมะเขือ มะเขืออย่างก็พี่ดิ นี่ค่ะ นี่ค่ะมะอึกมะอึกมะอึก โอ้อันนี้ให้มันสุกก่อนค่ะพี่น้องเดี๋ยวคุมพันธุ์ที่มาเก็บให้เบิ้งไม้เด้อค่ะเด้อ หาเบิ้งก่อนโอ้ อันใดเหลืองๆเนี่ยเอาได้เลยเนี่ย เหลืองๆเพิ่มๆเนี่ยใส่ได้เลยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ปล่อยให้ ให้เขาสุก หมดหรือยังพี่ดิ
พอแล้วเอา
เออพอละ
เก็บวันหลัง
เดี๋ยววันหลังค่อยมาเก็บอีกนี่ค่ะพี่น้อง มะอึกมะอึกโอ้ อีกลูกนึง มะอึกด้วยค่ะเนี่ย เดี๋ยวคุณพันธุ์ก็จะไปล้างน้ำแล้วเอาโคนออกขอบคุณมากนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ